สวัสดีครับ อยู่ครับในช่อง Fuji Channel นะครับ วันนี้เราก็พาสุพรรษาออกมาวิ่งเล่นเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าพี่ฟิล์มจะกลับบ้านแล้วครับวันนี้ บรรยากาศช่วงเย็นนะครับผม ลมเย็นสบายมากครับ เหมือนฝนจะตกเลยครับ ไปแล้วสองคนเขา วันนี้ก็คุณพ่อไม่อยู่นะครับผม ไปแห่งานนะครับ ไปตั้งแต่เช้านะครับผม เราก็อยู่ด้วยกันสามคนนะครับ พี่ฟิล์มแล้วก็คุณแม่แล้วก็ผมนะครับผม เพราะว่า ผมก็ตอนแรกว่าจะไปด้วยแหละครับ แต่ไปๆมาๆก็ไม่มีคนดูช้างอยู่ที่บ้านนะครับ เพราะว่าพลายงามนี้ คุณแม่เข้าไม่ได้นะครับ มีแต่ผมเข้าได้กับคุณพ่อแค่สองคน ผมก็เลยต้องอยู่ดูพลายงาม โอ้โห อดไปเลยครับผมงานนี้ อยู่ดูแลสุพรรษานะครับ เพราะว่าคุณแม่อยู่บ้านนี่ช้างไม่ค่อยเชื่อฟังนะครับผม <laughs> วิ่งไปแล้ว โอ้โห วันนี้เราก็พามาเดินเล่นกลางสายลมนะครับ ลมพัดโชยลงมา สุพรรษา ไหนไม่เห็นหน้าเลยวันนี้นี่ ไหน เห็นหน้าหน่อย ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว โอ้ ขอให้หน้าหน่อยก็ไม่ได้เนาะ นี่เราก็เพิ่งทำงานเสร็จนะครับผม ก็คือปกติก็จะมีพี่ปาล์ม คุณพ่อ คุณแม่ อยู่ด้วยกันหมดนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็พี่ปาล์มกับคุณพ่อก็ไปสองคนนะครับผม เราก็ทำงานกันแค่สามคนนะครับ ก็จะทำช้ามาก เพราะว่าช้างก็หลายเชือกนะครับผม คนแค่สามคนนะครับทำนะครับ นี่เราก็มาให้ดูบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ กอดกันอีกแล้ว ไปไหนมาครับ
มาจากบ้าน
แล้วจะไปไหนครับ
มาแถวนี้แหละ มาสามมา
อันนี้เอาลูกมาอยู่ด้วยนะครับผมวันนี้ <laughs> คุณป้านี่เอาลูกมาอยู่กับคุณแม่นะครับผม เพราะว่าไปแห่งานนะครับ ไม่มีคนอยู่บ้านก็เลยเอามาฝากไว้นะครับ 2 วันนะครับ ไปกลับบ้านเราดีกว่า ไปดูช้างหลายๆเชือกดีกว่าที่อยู่บ้าน เพราะว่าจะได้ดูหลายๆเชือกด้วยนะครับผม มาเร็วสามาเร็ว ทำไมเดินห่างกันจัง <laughs> วันนี้พี่ฟิล์มจะกลับบ้านนะครับผม จะกลับบ้านนะ กลับบ้านนะครับผม <laughs> เพราะว่าต้องไปเรียน มามามากลับบ้านกลับบ้าน เริ่มเย็นละ เดี๋ยวไปดูช้างที่บ้านหน่อย ไปดูต้นอ้อบารมีพลายงามพ่อใหญ่หน่อย เป็นยังไงบ้าง โอ้โห บรรยากาศนี่สุดยอดนะครับผม แถวนี้มีแต่ธรรมชาตินะครับ อยู่กับธรรมชาตินะครับผม มาอีกแล้ว <laughs> เอ้ย เอ้ย ดูวิ่ง ดูวิ่ง วิ่งแบบโล่งใจมากนะครับสุพรรษา แบบผ่อนคลายนะครับ อันนี้นี่ ปกตินี่เราจะทำงานเสร็จประมาณ 5 โมงนะครับผม แต่ว่าตอนนี้นี่ โอ้ ทำนานมากครับ เพราะเราเริ่มตั้งแต่บ่าย 3 ปกติเราจะเริ่ม 4 โมงนะครับ นี่เราเริ่มตั้งแต่บ่าย 3 จน โอ้ นานมากกว่าจะเสร็จ เพราะว่าผมไปทำพ่อเสกด้วยนะครับผม คุณตาก็เขาไปทำนานะครับ เขาบอกว่าเขาเหนื่อยนะครับ ผมก็เลยไปช่วยต่ออีก เลยนานนะครับผม ก็เลยถ่ายคลิปแบบขรุขระหน่อยนะครับผม ต้องขออภัยนะครับ เพราะเรารีบมากนะครับ กลัวจะค่ำก่อนนะครับผม งานเยอะนะครับ อยู่ที่บ้าน ถึงหน้าบ้านแล้ว ไปสา วิ่งไป วิ่งเลย <laughs> ก็สิริมงคลไปแค่เชือกเดียวนะครับผม พลายงามไม่ได้ไปนะครับ สิริมงคลสายเดียวนะครับผม ไปไกลด้วยนะครับผม แม่มัดสาหน่อย แม่ มัดสาหน่อย เดี๋ยวเราจะพาไปดูเจ้ายักษ์น้อยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นต้นอ้อ เดี๋ยวเราให้ชมอ้อมเลยนะ อันนี้ต้นอ้อนะครับ เพราะว่านานๆทีจะได้ออกคลิปนะครับผม เราก็จะให้ดู เอ้า อันนี้สงสัยจะติดน้องไหมนี่ ติดน้องกับพ่อไหมนี่ฮะ นี่ครับ ต้นอ้อนี่ซนนะครับผม ดูเล่นจนดินแบบ โอ้โห ไปหมดเลย ฝีมือต้นอ้อนะครับ วันนี้ยักษ์น้อยไปอยู่ข้างนอกนะครับผม วันนี้ ไปอยู่ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ วันนี้ ผมก็เอาเข้าโรงบ้าง เอาออกข้างนอกบ้างครับ มัดเลย มัดเลย นั่นตะหมุนบนเตียงนั่น แถวดินนั่น ตะหมุนมันอยู่แถวนั้นแหละ หาดูเนาะนี่ โอ้ ดู อันนี้เป็นขยะพลายงามกับยักษ์น้อยนะครับผม ผสมกันนะ อย่างเยอะอ่ะ อันนี้ก็สับปะรดนะครับผม เอาให้ยักษ์น้อยกินตอนคืนนะครับผม วันนี้ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับ ถ้าฝนตกนี่ เราจะย้ายยักษ์น้อยเข้าโรงเหมือนเดิมนะครับผม เอ้า อันนี้ตอนนี้เป็นช้างแดงนะครับ ยักษ์น้อย ไหน หวัดดีสวยก่อน หวัดดีสวย ครับ เสียง เสียง เสียงก่อน เสียง เออ <laughs> สั่งได้นะครับผม สั่งได้ ดูครับ ช้างแดง อันนี้ผมก็เพิ่งกลับมาจากแห่งานนะครับผม ก็วันนี้ก็เลี้ยงยักษ์น้อยเต็มที่เลยครับ เอามาผูกที่ข้างนอกนะครับผม จะได้สูดอากาศข้างนอกบ้างนะครับ แล้วก็พาอาบน้ำนะครับผม แต่อาบน้ำก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นตัวแดงเหมือนเดิมนะครับ ดูครับ โอ้โห อันนี้อาบน้ำถูต้นไม้เรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ว่าพอกลับมาปุ๊บ เล่นดินแดงเหมือนเดิมนะครับ มาถึงพ่อใหญ่ของเรานะครับผม ตอนนี้พ่อใหญ่หายตกมันแล้ว ต่อไปทุกท่านก็จะได้เจอ พระเอกออกงานนะครับผม พระเอก ซุ้ม 20 หลัง พ่อใหญ่ ตอนนี้ก็เริ่มอารมณ์ดีแล้วนะครับผม คุณแม่ก็เข้าเก็บมูล ง่ายๆ ชิวๆ แล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ประมาทนะครับผม ตอนนี้รอแค่วันเวลานะครับ จะเอาออกนะครับ ดูครับผม โอ้โห หายแล้วครับนี่ หล่อมาก หล่อสมชื่อนะครับ พลายศรีทับไทย ตอนนี้ยังไม่ได้สัมผัสตัวพ่อใหญ่เลยนะครับผม ต้องรอวันเวลาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาพลายงามกัน ไปปิดคลิปกับพลายงามนะครับผม ต้องเอาสับปะรดไปให้กินก่อนนะ อุ้ย เราไปปิดคลิปกับพลายงามนะครับ อันนี้สิริมงคลไม่อยู่นะครับผม ฝั่งข้างหลังนี้จะเป็นฝั่งของช้างใหญ่นะครับ เป็นช้างพลายทั้งสามเลยข้างหลังนี้ สามโรงนี้นะครับ อันนี้โรงบ้านสิริมงคล อันนี้บ้านพลายงามนะครับผม อ้าว ครับเสียง ครับก่อน ครับเสียงนี่ดิ โอ้ อ้อน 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 กินเลย โห นี่นะผม อันนี้ผมดูแลเองเลยนะครับ ก็คือจะจับสองมือนะครับผม คุณพ่อกับผมนะครับ จับแค่สองคน เชือกนี้พลายงาม ถ้าคุณพ่อไม่อยู่ ผมก็สามารถเข้าเก็บมูลได้นะครับผม นี่ครับ เวลาผมไปเรียนคุณพ่อก็ทำนะครับ เวลาคุณพ่อไม่อยู่ผมก็เป็นคนทำเองตลอด นี่นะครับผม พลายงามของเรา เจ้าราชาเงินผ่อน ตอนนี้ก็คือ ผมก็เก็บมูล เก็บขยะเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กินน้ำกินหญ้าเรียบร้อยนะครับผม แต่ว่ากินไม่เหลือเลย ดูครับ โอ้โห ท่ายืนนี่สุดยอดมากครับ อ่ะโอเคนะครับผมแล้วก็ ใช้เวลานานมาพอสมควรแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับไผ่งาม ครับเสียง เสียงก่อนเร็ว เสียง เอ้ย ครับผม บ๊ายบาย